มาครับแชร์ประสบการณ์การใช้งานกันนะ ขวามือของพี่ไม้นะ RADIOMASTER Boxer Max ซ้ายมือ RADIOMASTER TX15 Max เหมือนกันนะครับ มีคำว่า Max เหมือนกันก็คือเป็นตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้นะครับหลายคนก็น่าจะรู้จักดีแหละนะครับ เพราะว่า มีวางจำหน่ายแล้วก็ได้ใช้งานกันมาเนี่ยก็น่าจะประมาณครึ่งปีแล้วนะ ประมาณ 5-6 เดือนแล้วล่ะ ส่วนตัวนี้นะครับก็ใหม่ล่าสุดตอนนี้ที่ออกมานะ ในตระกูล TX นะครับ ก็มีรุ่นนี้แหละที่สร้างออกมาได้หน้าตาแบบ แปลกนะครับ ล้ำแล้วก็แก้ไข หลายๆจุดบกพร่องนะที่ คนใช้ทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่ามันขัดใจนิดๆหน่อยๆนะครับในแต่ละรุ่นนะ แต่ตัวนี้คือแก้ไขออกมาได้ดีมากนะครับ ดูสรีระด้านนอกก่อน พี่ไม้ก็จะนำ2ตัวเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะ เนื่องจากพี่ไม้คิดว่าน่าจะเป็นไซส์ขนาดหน้าตาแล้วก็การใช้งานที่มันใกล้เคียงกันมากๆนะ ตัวนี้นะครับ RADIOMASTER Boxer Max นะครับ หลายคนชื่นชอบด้วยขนาดแล้วก็รูปร่างนะครับ การจับการถือนะ มันค่อนข้างที่จะ ใช้งานได้อย่างสะดวกนะครับ แล้วก็การพกพาก็ไม่ใหญ่จนเกินไป น้ำหนักไม่มากจนเกินไป และที่สำคัญเลยนะครับ พอมันเป็นตัว Max เนี่ย ตัว gimbal ของมันเนี่ยนะครับ ทำออกมาเป็น CNC มันใช้งานได้ดีมาก smooth มากนะ ด้วยขนาดนะครับที่พี่ไม้วัดคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะโตกว่านะ ดูจากภาพตอนนี้ก็น่าจะดูออกนะครับ ด้านข้างนะครับกว้างกว่าประมาณ1เซนติเมตรนะ แล้วก็บนล่างก็กว้างกว่า1เซนติเมตรนะครับ แต่ความห่างของ gimbal เนี่ยคือเท่ากันนะครับ จากจุดนี้นะ ถึงจุดนี้นะ10เซนติเมตรนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่ถึงนี่คือ10เซนติเมตรดังนั้นเนี่ยเรื่องของ feeling การจับเนี่ยจะไม่ค่อยแตกต่างนะ แต่ความรู้สึกของวัสดุนะ ความรู้สึกผิวสัมผัสเวลาที่เราจับเนี่ยแตกต่างกัน อ่ะ เดี๋ยวพี่ไม้จะอธิบายให้ฟังก่อนนะสำหรับใครที่ลังเลระหว่าง 2 ตัวนี้ถ้ายังไม่ได้ซื้อนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ไม้ก็จะแนะนำว่า ควรที่จะทำยังไงนะครับ รวมถึงคนที่มี Boxer Max อยู่แล้วเนี่ยควรที่จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้หรือไม่นะครับ พี่ไม้จะขออธิบายตัวนี้แบบสั้นๆก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังที่พี่ไม้ทำไว้ให้ได้นะ พี่ไม้อธิบายอย่างละเอียดเลย รวมถึงการ adjust นะครับ การปรับ gimbal นะ แกะด้านหลังออกมานะ แล้วก็ปรับเซตจูนด้านในนะครับ จนได้ feeling ที่เราต้องการนะ พี่ไม้ทำไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้นะครับข้อดีเลยนะครับ เหมือนที่บอกไปแหละว่ามันจับแล้วเนี่ยมันกระชับนะ แล้วก็ด้านหลังตรง grip เนี่ยนะครับ พอเขาทำออกมาเป็นหนังแบบเนี้ยเย็บด้ายแดงเนี่ยคือมันดูหรู นะมันดูแบบน่าใช้มากนะสวิตช์นะครับเป็น CNC ตัวนี้ก็เป็น CNC นะเวลาที่ใช้งานแล้วมันก็รู้สึกแบบพรีเมียมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือตัวจอเนี่ยอันนี้คือพี่ไม้ไปเปลี่ยนจอด้วยนะครับพอเราใช้จอที่เป็นสีเหลืองแบบนี้นะครับความคมชัดมันสูงไม่ว่าจะ แสงแดดเนี่ยจ้าขนาดไหนไม่มีผลเลยนะตอนนี้ที่เห็นอยู่นะความคมชัดเป็นแบบนี้นะถ้าพี่ไม้เอาไฟฉายแรงสูงมาอัดใส่ลงไปไม่มีผลเลยนะครับอันนี้ก็จะยังคงเห็นชัดเจนนะจะแตกต่างนะครับกับตัวนี้นะตัวนี้ถ้าเกิดโดนแสงนะครับมันก็จะสะท้อนเลยนะนี่คือเป็นที่หน้าจอด้วยนะครับอ่ะแต่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเนื่องจากการ set up เนี่ยเราก็ไม่ได้ต้องดูตลอดเวลาที่เราไปบินเราก็ไม่ได้ดูมันนะดังนั้นเนี่ยตัดประเด็นเรื่องนี้ไปนะครับส่วน grip เนี่ยที่พี่ไม้บอกนะครับด้านหลังเนี่ยพอเขาเว้ามาแบบนี้นะเวลาที่เราจับนะบางคนคือ ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวอย่างเงี้ยนะครับเวลาที่จับเนี่ยนิ้วชี้ก็จะขึ้นมาอยู่บนนี้นะส่วนนิ้วกลางมันจะเข้าล็อกตรงนี้พอดีนะครับเนี่ยเวลาจับเนี่ยมันก็คือจะกระชับมือนะส่วนใครที่จับจีบแบบพี่ไม้แบบนี้นะ mini heart แบบเนี้ยนะเราก็จะใช้นิ้วกลางวางบนนะแล้วนิ้วนางก็เข้าล็อกแบบนี้นะครับก็คือพอดีเหมือนกันซึ่งตัวนี้พี่ไม้รู้สึกว่า feeling มันดีมากนะแล้วก็ นักบินนะครับทั่วโลกนะครับที่พี่ไม้เห็นเนี่ยก็ถือว่าใช้เจ้า RADIOMASTER ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนักแข่งก็จะใช้ตัวนี้นะรวมถึง นักบินระดับโลกนะบินฟรีสไตล์หรือว่าบิน flow แต่ส่วนใหญ่ที่พี่ไม้เห็นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบิน flow นะพี่ไม้ก็ไม่รู้ทำไมนะแต่นักบินที่บิน flow เนี่ยพี่ไม้รู้สึกว่าใช้รุ่นนี้ค่อนข้างเยอะส่วนใครที่บินแบบ hardcore หน่อยนะครับหรือสายบันดูเนี่ยจะเป็นตัว TX16 นะครับหรือไม่ก็เป็น Tango นะ หรือไม่ก็เป็น Mambo นะของ TBS Crossfire นะครับก็ถือว่าลงตัวนะแต่สาย flow ส่วนใหญ่สาย flow ส่วนใหญ่นะพี่ไม้เห็นก็คือจะใช้ตัวนี้รวมถึงนักแข่งนะครับก็ใช้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มาถึงเจ้าตัว TX15 Max ตัวนี้นะครับ gimbal ของเขาเนี่ยก็เป็น CNC เรียบร้อยสวิตช์นะเห็นไหมเป็น CNC นะหน้าตาคือดูดีมากนะ ตอนแรกที่พี่ไม้เห็นรูปนะครับพี่ไม้ก็คิดว่ามันน่าจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าจับแล้วมันไม่กระชับหรือเปล่านะครับหรือตามสไตล์ของ TX นะครับคือพี่ไม้รู้สึกแบบมันเคลื่อนย้ายยากเกะกะนะพี่ไม้ว่ามันเหมาะกับ ต่างชาตินะเหมาะกับไซส์มือแบบที่มันโตกว่านี้นะครับแล้วมันจับแล้วพี่ไม้คิดว่ามันน่าจะเข้ามือพอดีแต่พอพี่ไม้ได้ลองนะครับได้สัมผัสแรกที่แกะกล่องออกมาแล้วจับเนี่ยนะ ความรู้สึกก็คือมันค่อนข้างที่จะเข้ามือมากๆนะครับ ติดอยู่เรื่องเดียวนะพี่ไม้รู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันอาจจะเยอะเกินไปตัวนี้เนี่ยพี่ไม้ใช้แบต LiPo นะครับ 7.4 นะอ่ะดูนะ เป็น 6,200 มิลลิแอมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไซส์เนี่ยนะก็เป็นไซส์ที่กำลังดีเลยนะ แล้วก็มันบินได้นานมันไม่ต้องชาร์จบ่อยนะ ชาร์จครั้งหนึ่งคือเป็นอาทิตย์ไปเลยนะครับ แต่น้ำหนักโดยรวมตอนนี้นะครับพี่ไม้รู้สึกแบบโอ้โหนี่ถ้าเกิดใครที่บินแล้วไม่ใช้สายคล้องคอนะค่อนข้างที่จะหนักนะ น้ำหนักน้องๆไปเช็คกันเอาเองนะครับ มันมีอยู่ใน Data Sheet อยู่แล้วนะครับ แต่ความรู้สึกแล้วกันนะที่พี่ไม้บอกนะ ความรู้สึกคือมันหนักไปนิดนึง แต่ไม่เลวร้ายนะ ถ้าไม่ได้ติดกล้องหรือ Accessory อะไรเพิ่มเติมเนี่ยพี่ไม้ถือว่าน้ำหนักโอเคนะ แต่เหมือนเวลาที่พี่ไม้ใช้เนี่ยพี่ไม้จะต้องติดกล้องด้วย ต้องถ่ายมือด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ยิ่งพอเราใส่อุปกรณ์เข้าไปเยอะเนี่ยมันจะยิ่งหนักนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้ารีโมทมันหนักเกินไปบางทีเราก็รู้สึกแบบล้าๆเหนื่อยๆนะเวลาที่ใช้งานนะครับ grip ต้องชื่นชมเลยดู grip นะเห็นไหมมันไม่เหมือนกันแล้วนะ grip มันเป็นแบบนี้นะ ออกมาโค้งนะโอ้โหคล้ายๆแบบไกปืนเลยนะ แต่ถ้าตัวนี้นะมันจะแค่ ออกมาแบบนี้นะมันก็โค้งนะมันก็รับนะแต่ความรู้สึกแบบตัวนี้รับแบบบ้านๆไปเลย <laughs> รับแบบหงอยๆไปเลยนะมันก็รับนะมันก็ดูดีนะครับ แต่พอมาเป็นเจ้า TX15 ตัวนี้นะ grip เป็นแบบนี้นะไม่ว่าจะจับแบบ นิ้วเดียวนะหรือว่าจับจีบแบบนี้นะครับไอ้ตรงเนี้ยนะมันแบบมันเข้ามือแบบพอดีอะ ตรงเนี้ยมันมีแบบเหมือนเป็นจะงอยเล็กๆนะครับให้มันล็อกนิ้วนะแล้วฝั่งนี้นะครับมันก็เป็นยางที่ทำกันลื่นมาละพอเราจับเนี่ยเราจะรู้สึกแบบโอ้โหแบบมั่นใจมากอะนะจับแล้วรู้สึกว่ามันไม่หลุดไม่เลื่อนไม่เคลื่อนไปไหนแน่นอนนะ นี่คือข้อดีเลยนะครับอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของ feeling ในการจับนะความโค้งมนของมันตรงนี้เห็นไหม ดูเห็นไหมเนี่ยมันจะทำลาดลงมาแบบนี้นะครับ มันจะไม่ใช่แบบหนาเต็มนะพอมันมาตรงนี้เสร็จมันจะเอียงลาดเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตัว บ็อกเซอร์นะครับตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะตรงนะมันจะไม่ค่อยเอียงเวลาจับแล้วเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเหลี่ยมตรงนี้นะครับมันจะ มาดันมือนิดนึงแต่สำหรับบางคนก็ชอบนะเราก็จะรู้สึกแบบว่ากระชับมือมันแน่นนะบางคนก็จะติดใจไปเลยนะครับเพราะมันจะเอียงเนี่ยมันเอียงตรงนี้นิดนึงนะมันเอียงตรงนี้ลงนิดนึงนะครับคือรับมือช่วงนี้นะแต่พอเป็นตัวนี้มันเอียงตั้งแต่นี่เลยนะลาดลงมาแบบนี้เลยพอเราจับเสร็จเนี่ยนะครับกลายเป็นตรงนี้มัน จะเข้ามือนะมันจะ รู้สึกแบบ ไม่มีอะไรมาขัดไม่มีอะไรมาทิ่มแทงหรือว่ามาดันมือเรานะครับ สรุป feeling ตัวนี้คือพี่ไม้ให้คะแนนดีกว่านะครับจับแล้วกระชับเข้ามือนี่คือเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2นะก็คือเรื่องของเสาอ่ะมาดูเรื่องเสาแล้วกันเนี่ยเสาเขามีมาให้แบบนี้เลยก็ถือว่าดีมากนะครับแต่ถ้ามันแตกหักเสียหายนะก็ไม่รู้ว่าอะไรจะหาสั่งซื้อยากหรือเปล่า นิดเดียวก็คือพี่ไม้รู้สึกว่ามันโตไปหน่อยนะครับมันดูแล้วมันเกะกะนะ แต่ไอ้แบบเนี้ยนะมันดูแล้วมันแบบเล็กดี พกพาก็สะดวกนะครับ แต่มันก็ต้องถอดละคือมันพับไม่ได้นะ แต่มันก็ยังงอได้เวลาใส่กล่องใส่กระเป๋าอะไรแบบนี้นะ แต่พี่ไม้รู้สึกว่ามันดูแล้วมันไม่เกะกะนะ มันดูเล็กๆนะ แต่พอมันเป็นตัวนี้นะครับ มันรู้สึกว่าโอ้โหมันใหญ่แล้วมันหน้าตามันพี่ไม้ว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ถ้ามันออกแบบตรงนี้มาให้สวยกว่านี้นิดนึงคือ perfect เลยนะ แต่โดยรวมถือว่าดี เพราะว่ามันสามารถพับได้ เก็บได้ เปิดขึ้นมาแล้วก็หมุนทิศทางแบบนี้ได้บินได้นะครับ ถือว่าออกแบบมาได้ดีเลยนะครับ ในเรื่องของตัวเสาสัญญาณของเขานะ ด้านหลังนะครับก็คือนี่เลยนะ สายนะครับ ซึ่งมีข้อดีข้อเสียนะ สำหรับใครที่เวลา ไปบินแล้วเนี่ยนะต้องหยิบของเดินไปเดินมานะครับ การหิ้วแบบนี้พี่ไม้รู้สึกว่าสะดวกมากนะครับที่เป็นสายแบบนี้นะ เวลาหิ้วเวลาถือเราหยิบอย่างอื่นไปด้วยนะ มันจะ สะดวกเพราะเราไม่ได้ใช้แค่มือเดียวนะครับ เราใช้มือนี้เกี่ยวแล้วเราก็สามารถกำถือลำถืออะไรถือแบตเตอรี่ไปได้ด้วยนะ นี่คือข้อดีข้อเสียก็คือมันตั้งพิงไม่ได้นะ เวลาที่เราจะวางกับพื้นเราก็ต้องวางลงไปมันแบบนี้ ตัว Boxer Max นะครับเขาจะมีขาด้านหลังแบบนี้นี่เห็นไหมแล้วขาตัวนี้ปรับยืดสั้นยาวได้ด้วย เวลาที่เราตั้งมันก็จะมีความมั่นคงนะครับ สวยงามเท่ เวลาไปตั้งกันหลายๆตัวนะ ไปบินกับเพื่อนนะครับ แล้วเวลามาตั้งเนี่ยตัวไหนที่มันตั้งแบบนี้ได้มันจะรู้สึกเท่รู้สึกดีนะ แล้วมันก็ทำให้ตัว body เนี่ยนะครับมันไม่เป็นริ้วเป็นรอยนะครับ ส่วนด้านใต้นะพี่ไม้ก็จะติดยางเอาไว้นะครับ ก็คือกันรอยเวลาที่เราตั้งเราก็ตั้งแบบนี้ได้เลยนะ แต่สำหรับรุ่นนี้นะครับมันตั้งไม่ได้นะ มันก็ต้องตั้งลงไปแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะต้องไปหา accessory นะซื้อมาเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะให้วางแบบนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรนะครับ เพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเราจะถือใช้งานแบบนี้มากกว่านะ ก็แล้วแต่นะครับพี่ไม้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะ ช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ มีรางถ่านมาให้นะครับ ใส่เป็นแบบ 2 ก้อนได้ แล้วก็ใส่แบบ LiPo เหมือนเมื่อสักครู่ที่พี่ไม้ถอดให้ดูได้นะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ มีรางถ่านมาให้ด้วย เอาล่ะ ทีนี้มาดูที่จุดสำคัญของเขาเลยนะครับ นั่นก็คือ gimbal นะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูเรื่องจอกันนะครับ gimbal เนี่ย feeling พี่ไม้ให้ ดีมากเลยนะ เต็ม 10 เนี่ยก็คืออาจจะประมาณ 9 ถึง 9.5 เลยนะ พอกันเลยนะครับกับตัว Boxer Max ตัวนี้นะครับ พี่ไม้ให้คุณภาพเท่ากันนะ ดังนั้นเนี่ยคำว่าเท่ากันแสดงว่ามันดีมากๆแล้วตัว Boxer Max เนี่ยมันคือ feeling ที่ดีมากแล้วนะครับ พี่ไม้ให้เท่ากันนะ ดังนั้นเนี่ยพี่ไม้ถือว่าคุณภาพมันเหมาะสมเลยนะครับ กับการที่จะนำมาใช้งานนะ Boxer Max เนี่ยเวลาซื้อมาใหม่นะครับ ต้องมา adjust นะ ต้องมาปรับในส่วนของ gimbal นะ เพราะว่าเขาปรับโรงงานมาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็ง แต่ TX15 ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ แกะออกมาจากกล่องนี่คือพี่ไม้รู้สึกแบบโอ้โห ใช่เลยนี่แหละ feeling ที่ต้องการนะ ตัว Boxer Max นะ ใครที่ไม่แกะไม่ทำนะครับ พี่ไม้บอกเลยว่า มันแข็งเกินไปนะ เวลาที่เราไปบินเนี่ย ถ้าเราต้องการความเนียนความนุ่มนะครับ มันจะทำยากนิดนึงนะ เราจะต้องไปปรับสปริงไป adjust มัน แต่ตัวนี้นะครับ คือไม่ต้องแกะไม่ต้องรื้อนะ ไม่ต้องรื้อ body ไม่ต้องแกะอะไรออกมาเลยนะ เปิดมาถึงก็เซตค่าต่างๆ แล้วก็ใช้งานได้เลย feeling ของ gimbal ถือว่าดี perfect มาจากโรงงานนะ คือพี่ไม้ไม่ปรับเลย ไม่ปรับเลยจริงๆนะครับเนี่ย คือพอเหมาะพอเจาะเวลาที่บินนี่ก็คือแบบเข้ามือเลยนะ สวิตช์นะครับ ความต่างก็คือตัว Boxer Max เนี่ย สวิตช์ด้านข้าง 2 ตัวนี้เป็นแค่ 2 ทางนะครับ คือ on แล้วก็ off นะ ก็คือเราเลือกแค่นั้น แต่สำหรับตัว TX15 เนี่ยให้มา 3 ทางนะ เป็นทางเลือกเลยนะ 1 2 3 เห็นไหมฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ 1 2 3 แล้วก็ตัวกลาง 2 ข้างนะครับ ก็เป็น 1 2 3 นะ สรุป A B C D เนี่ยเป็น 3 ทางหมดเลย แต่ตัว RADIOMASTER Boxer Max นะครับ หรือ Boxer ธรรมดาเนี่ย A นะครับกับ D นะเป็น 2 ทาง ส่วน B กับ C ตรงนี้นะครับจึงจะเป็น 3 ทางนะ ไม่ซีเรียสนะครับ เราใช้ไม่หมดอยู่แล้วนะ แค่นี้ก็เหลือๆนะ แค่ RADIOMASTER Boxer Max เนี่ยก็เหลือละนะ อยู่ที่การนำไปใช้งานนะครับ ว่าเราจะไปออกแบบการใช้งานสวิตช์อย่างไรนะครับ และสุดท้ายนั่นก็คือ หน้าจอนะ นี่เลยนะ เป็นหน้าจอสีทัชสกรีนเห็นไหม เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบกันนะครับ หน้าจอตอนนี้มันอาจจะสะท้อนนะ สมมุติว่าเราไปเซตค่ากลางแดดนะ ที่แสงจ้าจัดๆนะครับ อาจจะยากยากเลยแหละนะ เพราะว่าจอมันสะท้อนนะครับ อาจจะต้องไปติดฟิล์มนะครับ เป็นฟิล์มกันสะท้อนนะ หรือไม่ก็เราก็ไป set up ในสถานที่ที่มันร่มนะ แล้วก็เวลาเรานำไปใช้งานเนี่ย เราก็ไม่ได้ไปดูอะไรมันมากมายอยู่ละ สิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็คือจอมันเป็นทัชสกรีนนี่แหละนะ เวลาที่เราเซตค่าต่างๆนะครับ เราปรับค่าต่างๆคือมันสะดวก มันง่ายสำหรับน้องๆที่ใช้แค่ตัวเดียวเซตค่าครั้งเดียวก็คงจะไม่มีผล แต่เหมือนพี่ไม้เนี่ยพี่ไม้ต้องเซตเกือบจะทุกวันนะ เพราะว่ามีออเดอร์ประกอบลำมาแล้วพี่ไม้ก็ต้องมาเซตค่าตั้งค่าต่างๆนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราได้ใช้จอแบบนี้ เวลาที่เราจะพิมพ์ตัวหนังสือเนี่ยถ้าเป็นปกติใช่ไหม รุ่นอื่นนะครับที่จอไม่ได้เป็นทัชสกรีนแบบนี้นะครับ เราก็ต้องมาเลื่อนนะ A B C D F G กด Enter A B C D F G กด Enter นะ แต่เหมือนแบบนี้เราพิมพ์เหมือนคีย์บอร์ดได้เลยนะ เหมือนโทรศัพท์นะ เราจะใช้ชื่อใช้ตัวอักษรอะไร เราก็จิ้มลงไปแบบนี้เลยนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่สะดวกนะ หน้าจอใหญ่เห็นชัดเจนนะครับ สีสันก็ถือว่าสวยงามเลยแหละนะ มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับโทรศัพท์มือถือนะ จอมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่แค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ โดยรวมนะก็ประมาณนี้นะครับ เอาละทีนี้พี่ไม้จะสรุปสั้นๆแล้วกันนะครับ เนื่องจาก feeling การใช้งานเนี่ยมันไม่ได้ถึงขั้นกับว่าแตกต่างกันเกิน 50% นะครับ ดังนั้นใครที่มีเจ้าตัว RADIOMASTER Boxer Max อยู่แล้วนะครับ พี่ไม้คิดว่าก็ไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะ ตอนนี้พี่ไม้ก็ใช้ทั้ง 2 ตัวนะ แล้วพี่ไม้ก็ลองบินนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะ ความรู้สึกพี่ไม้ก็ยังรู้สึกว่าตัวนี้พอมันเบาแล้วเนี่ยพี่ไม้รู้สึกว่า ไม่เมื่อยไม่เหนื่อย เวลาที่เรายืนบินหลายๆ flight ยืนบินนานๆนะครับ เรารู้สึกว่าน้ำหนักเนี่ยมันไม่หนักจนเกินไปทำให้เรารู้สึกเนี่ยคือสบายตัวกว่านะครับ พี่ไม้เลยคิดว่าถ้าเรามีตัว Boxer Max อยู่แล้วนะ เราก็ใช้ตัวนี้ไปต่อได้ เทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ เรื่องของสัญญาณความไกลก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกัน ยิ่ง gimbal เนี่ยของตัว Max เนี่ยเป็น gimbal ที่ดีมากแล้วนะครับ การจับการถือน้ำหนักไซส์ขนาดการพกพาพี่ไม้ถือว่ามันดีมากอยู่แล้วนะสำหรับใครที่มีอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนก่อนสำหรับใครที่กำลังจะซื้อใหม่นะแล้วจะซื้อแค่ตัวเดียวใช้แค่ตัวเดียวซื้อใหม่เลยเนี่ยพี่ไม้ก็แนะนำว่า RADIOMASTER TX15 Max ตัวนี้ต้องเป็น Max ด้วยนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ย gimbal พลาสติกเนี่ยคือต่างกันมากเลยนะพี่ไม้ต้องบอกเลยนะว่าต่างกันมากนะ ให้ใช้เป็นตัว Max แบบนี้ไปเลยนะครับ มันจะได้จบๆนะ ราคาก็ถือว่าไม่สูงจนเกินไปนะ ซื้อได้ใช้งานได้แบบยาวๆ ถ้าใครที่กำลังจะซื้อใหม่นะครับ ก็ซื้อเป็นรุ่นใหม่แบบนี้ไปเลยนะ มันก็ออกมาเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะ gimbal ก็ถือว่าดี การจับถือ grip ออกมาเป็นรูปแบบใหม่ ตัวเสาสามารถพับเก็บได้ในตัวนะ จอมีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นจอ touch screen เป็นจอสี การเซตค่าต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะสะดวกใช้งานได้ง่าย โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะพอมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ guideline ให้กับน้องๆได้นะครับ ส่วนใครชอบแบบไหนใช้ตัวไหนแล้วถูกจริตกับตัวเองนะครับ ก็ใช้ตัวนั้นนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความคิดเห็นเหมือนกับพี่ไม้นะครับ พี่ไม้แค่มาแชร์ประสบการณ์ให้ดูนะ จากคนที่ได้ใช้รีโมทมาหลายหลายรุ่นนะครับ เพราะว่าพี่ไม้เองเนี่ยใช้เกือบจะทุกรุ่นแหละนะ เพราะพี่ไม้ต้องประกอบให้น้องๆเนี่ยเกือบจะทุกๆวันนะครับ ดังนั้นแต่ละคนก็จะใช้รีโมทที่แตกต่างกันไป ก็ถือว่าพี่ไม้นำประสบการณ์ที่พี่ไม้ได้ลองใช้นะครับ มาแชร์กับน้องๆนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีน้องๆมือใหม่ที่สนใจในการบินโดรน และ FC Active FPV ทุกคนนะครับ วันนี้พี่ไม้มีเรื่องมาประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเปิดกลุ่มใหม่ ชื่อกลุ่ม Active Drone Learning เป็นกลุ่มปิด สามารถเข้าดูเนื้อหาข้อมูลได้เฉพาะสมาชิกเท่านั้น คอมเมนต์ได้ แต่ไม่มีการสร้างโพสต์ใหม่จากสมาชิก เพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาคลิปที่ต้องการเรียนรู้ ภายในกลุ่มจะเป็นเหมือนห้องสมุดออนไลน์ ที่แยกข้อมูลออกเป็นหมวดหมู่ อัดแน่นไปด้วยคลิปการฝึกบินโดรน ทั้ง GPS โดรนและ FPV โดรน ข้อกฎหมายเบื้องต้น การใช้งานอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อนบินจริง บินโดรนอย่างไรให้ปลอดภัย บินอย่างไรให้เป็นไว เทคนิคการบินต่างๆ เริ่มต้นบิน FPV อย่างไร การฝึกบิน simulator ด้วยโปรแกรมจำลอง การประกอบ FPV Drone ด้วยตัวเอง การตรวจเช็คอาการ การซ่อมบำรุง และคลิปอื่น ๆ อีกมากมายกว่า 200 คลิป อัปเดตคลิปใหม่ ๆ ตลอดทั้งเดือน หากน้อง ๆ สนใจ สมัครสมาชิกกลุ่มได้ทางเพจ Active FPV Shop ทักแจ้งสมัครสมาชิกทาง Inbox Page ได้เลย ค่าสมัครเพียง 990 บาท ตลอดชีพ ถือเป็นการสนับสนุนพี่ไม้ในการทำคลิปเพื่อการเรียนรู้ และแชร์ประสบการณ์ตรงให้กับน้องๆ มาเล่นมาเรียนมารู้ไปด้วยกัน จะบินโดรนอย่างสนุกและมีความสุขได้ ต้องเริ่มต้นบนความปลอดภัยนะครับ